สวัสดีครับ ถึงแล้วตลาดหัวถนนครับ ตลาดหัวถนน เทศกาลอาหารอร่อย ฉลองเปิดเมืองครับ ตลาดหัวถนนครับ บางพลี
โง่ในสายตา
มาแล้วเสียง
กังหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้ง
โง่
ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยาง
เออ
ยังมีน้ำ
ยี่ห้ายี่ห้ามิถุนาศรีจันทร์วีศรีบัวผัน
ลา แข้งปานหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต เอา เมื่อเจ้าไป แม้เจ็บสำใดกลั้นใจ
อ๋อผู้ใดมาผู้ใดมิแต่วัยรุ่นมา
แบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเจ้าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว ความหักสองเอา ยินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้า
วัยรุ่นกิ่งแก้ว
ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อได้เห็น
เออวันมื้อนี้ของวัยรุ่น
แบบเท่ๆ
วาเลนไทน์
ไปแบบนุ่ม
วันนี้วาเลนไทน์ของวัยรุ่นเขา
ๆสิกลมหัวใจ
อ่ะยี่ห้ายี่ห้าพรุ่งนี้ศรีจันทร์วีศรีกับบัวผัน ไปพ้อกันเด้อครับพี่น้องเด้อ